แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร
น้องว่า
บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงจะดี แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี
น้องหญิง
แม่ครัวนงนั้นมันตรงกลางพี่
มาไลเข้าได้นะครับพี่ๆครับ
แอบมองคนดีตั้งแต่ปีแล้วนะ มือน้อยน้องตะลอยตะลิบ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาว่าง
เย็นนี้แกงอะไรแจ๊ดแกงเจโพครับ
ได้ลงพรานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งช่างฟ้าเดินไปทางไรมัน แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไรนะ จะกินกับใคร
น้องหลิว
มีไหมละเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงร้อนคงเข้าคันได้กินรวมกันพี่คงนอนฝันถึงแก
แอร์ชอบนักร้องเด้อ ใครชอบกันแน่ ใครชอบนักร้องกันแน่ แอร์หรือว่าพี่ไมตรี สวัสดีพี่ทุกคนครับมาไลน์ออนไลน์เข้าน้องๆได้นะครับเอ็นดูน้องคนไหนมาไลน์เข้าน้องได้
มือน้อยน้องตะลอยตะลีบ มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาว่าง ได้ลงพรานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนาง
น้องไมมีสวัสดีครับพี่นพดล
ฟ้าไม่แจ้งจางปางเดินไปทางไรมัน แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไรจ้า
สวัสดีนะครับพี่
จะกินกับใครมีไหมละเพื่อนที่นั่น แกงนวลอนงร้อนคงเข้าคัน ได้กินรวมกันที่คงนอนฝันถึงแก
สวัสดีครับ น้องเพลง พี่ไมตรีนั่นแหละชอบไม่ใช่ผม
เฮ้ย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 
มาอะไรเข้าน้องได้นะพี่ สวัสดีนะครับ ผมชอบนางรำเด้อ ผมก็ชอบนางรำเด้อ ผมชอบอยู่คนเดียวเด้อ น้องมาร์ท บอกกันดังๆได้เลยมาอะไรเข้าน้องได้นะครับพี่วิทยาโอนมาให้น้องมัดยัง ถ้าโอนมาแล้วอย่าลืมแจ้งสลิปด้วยนะพี่วิทยา น้องมัดคนสวยขอบคุณครับพี่สวัสดิ์ พี่ๆคนไหนโอนมาแล้วให้น้องแล้วอย่าลืมแจ้งสลิปให้แอดมินด้วยนะครับ
ไปบ่ออมมือหรือออมเบอร์ ยึกยักจะรักใคร ดังใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อาเต็มเหนียวไปเลยพี่
สวัสดีครับ
อาเต็มที่ไปเลยเธอ หลังเลยทำไมส่งให้มองระเบิดให้เต็มแรงเธอเลยดีไหมอย่าโมเกรงใจกันแต่มองกันไปใจอย่าทำยึกยักจะรักเธอบอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
น้องไอ
เต็มเหนียวไปเลยพี่
มาน่ารักครับมีแฟนยังครับ
เต็มที่ถ้ามีงาน
น้องน้ำพลอย
ลงทุนทำไปแหละจะกล้าหน่อยเดี๋ยวงานจะปล่อยละถ้าคอยเธออย่าไปทำรอเรียถ้ามีเงินฉันอย่ามัวแทงกันจะรัก
สวัสดีครับ น้องน้ำพลอยครับมาอะไรให้น้องน้ำพลอยได้นะครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อยชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้
แอดจับมือน้องหญิงหน่อยไม่กล้าจับพี่บอลบอก
ฉัน
อย่าทำพี่มัดเลยเดี๋ยวกระดูกหัก
ชอบทำ
แอดชอบอยู่คนเดียวรู้แหละ
แต่คนลวง
ชอบแอดด้วยกันเองอ่ะผิดไหมอ่ะผิด
กันเสมอ
ไม่ชอบนักร้องไม่ชอบ
คนจริงใจจริงใจ ไม่เคย
นางรำแล้วก็แต่ว่าชอบแอด
เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้
ผิดไหมอ่ะ
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
น้องบอม
จะมียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่าง อดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขามันไม่ดีมีไม่แถวนี้โปรดจงเสนอ
สวัสดีครับชอบแบบมินิมอล
คนรัก
นี่เหรอ
ใจฉัน
มินิมอลก็ต้องสามคนนี้เปล่าสามลำเปล่า
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
มีไหมแถว
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวีนี้มีไหม
น้องบ ม
ไม่ต้องมีดนตรีใช้เพียงละมังสามชาติดังให้กลมเสียงบ้าน
สวัสดีครับ
คืนนี้เขามีงานแต่งกันนะเจ้าสาวคนนั้นและเพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป
แอดแบง เบื่อคนรู้ใจอ่ะมีแต่คนรู้ใจ
ฉันไม่ใช่ แค่แปลกใจที่มันไม่ใช่
น้องเหลียวจับมือลำไยได้ได้ เดี๋ยวจับให้ดูพี่ผสมเราสักครู่นะพี่ จะจับให้พี่รอน้องนั่งก่อนสักครู่
เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา เสียงใครทักว่านั่นแฟนเราใคร เอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิด
ตดไม่เหม็นครับหอม ไม่มีถังขยะตรงนี้เยอะครับ มันไม่ใช่กลิ่นตด มันเป็นกลิ่นแบบเน่าๆ โอ้ยหายใจไม่ออก สวัสดีครับ มาไลฟ์น้องได้นะพี่ มาไลฟ์ออนไลน์น้องได้ครับ สวัสดีพี่ 48 คนดูครับ อยากคุยกับน้องคนไหนรอบต่อไปบอกได้เลยนะครับ ฉันไม่ได้อิจฉาใคร ไม่เป็นแอปความรักไม่มีขีดจำกัด ใช่ รักใครรักมัน สวัสดีสวัสดีครับพี่วุฒิชัย